มาจ้า มาจ้า everybody หลังจากที่บ้านเฮาประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับผมก็ทำให้โต๊ะตู้เตียงต่างของเฮานี่ได้รับความเสียหายนะครับผมโอ้โหโดยเฉพาะตู้วางทีวีนะครับไปกับน้ำเรียบร้อยแล้ว เฮาก็แก้ไขปัญหานะครับด้วยการซื้อขาแขวนทีวีนะครับผมจากแอปพลิเคชันนะฮะรุ่น เอช ที ศูนย์ ศูนย์ สอง นะฮะมาใส่นะครับอ่าขาแขวนตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วถึง ห้าสิบห้า นิ้วแน่นะครับโอ้โห สิ่งที่ต้องเตรียมก็ต้องมีค้อนสว่านไขควงนะครับในการช่วยทำนะฮะและที่ขาดไม่ได้ก็คือตะปูคอนกรีตแล้วก็ปากกาเมจิกนะฮะเพื่อทำการมาร์คเครื่องหมายนะครับส่วนน็อตที่เป็นแถมฮื้อนะครับก็มีอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับมีทั้งขาแขวนแล้วก็เพจติดกำแพงนะเพื่อนๆโอ้โหนี่นะครับผมแยกออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับจะได้เข้าใจง่ายว่าจะต้องใส่ตัวไหนพ่องนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแยกก่อนเลยนะครับตอนนี้เรามีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะน็อตที่แถมมาเนี่ยความยาวมันแบบเพียงพอนะครับมันต้องใช้ความยาว สองจุดห้า เซนติเมตรนะฮะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นยังเดี๋ยวเราก็ออกไปซื้อกันนะครับก่อนที่จะออกไปซื้อก็ต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับตัววัดระดับน้ำนะครับใส่เพื่อว่าเวลาเขาติดขาแขวนเนี่ยนะครับผมจะได้จุดศูนย์กลางจะได้จุดตั้งฉากที่แน่นอนนะครับเมื่อได้จุดตั้งฉากเรียบร้อยก็ทำการมาร์กไว้เรียบร้อยเลยนะฮะโดยปากกาเคมีนะฮะแล้วก็นำร่องด้วยการตอกตะปูคอนกรีตเข้าไปนะครับในส่วนเนื้อปูนนะครับเวลาเจาะแล้วปูนเท่าจะได้บัดแตกนะครับเพราะว่าสว่านมันแรงมากได้จุดเรียบร้อยแล้วก็เอาสว่านยิงไปนะแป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 ะแบบนี้นะฮะโหเป็นรูเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอาพุกเข้าใส่นะครับพุกนี่แถมมาในกล่องเรียบร้อยนะเพื่อนๆฮ่าฮ่าเมื่อเจาะครบสี่จุดเรียบร้อยนะครับเอาเพจติดไปเลยแบบนี้นะฮะแล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับตามตัวพุกที่เราใส่ไว้นะครับหมุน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 นะครับเอาจนแน่นทิ้งในแบบนี้เลยนะฮะแผ่นเพจก็ติดกับผนังบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็เอาน็อตที่มีเหลี่ยมๆแบบนี้นะฮะอ่าใส่เข้าไปที่ขาแขวนนะครับผมนี่นะครับผมจะได้ก้มเงยได้นะครับในองศาที่เราต้องการนะครับผมเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกนี่หมุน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 เข้าไป อีซ้ำดามพลอยนะครับไปเสาะซื้อน็อตแล้วมันยาวมาได้เท่าที่เราต้องการนะครับผมเออก็ต้องซื้อตัวที่มันยาวกว่านะครับมานะครับผมเฮ้ยมาแล้วก็ต้องตัดนะครับความยาวที่ใดนะครับ สามจุดห้า นะครับผมซึ่งยาวกว่าประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับมาเป็นยังนะครับเราจะใช้เทคนิคในการใส่น็อตตัวเมียเข้าไปนะครับอ่าใส่น็อตตัวเมียให้ได้ความยาว สองจุดห้า นะครับผมอ่านี่แล้วเราก็หมดปัญหานะครับผมเนี่ยนี่หัวแบบนี้ของว่าหัวแม็กไกเวอร์เราก็ใจน็อตตัวเมียเนี่ยตั้งไว้ที่ความยาว สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับใส่ไปเรียบร้อยที่ขาแขวนที่หลังทีวีนะครับผมนี่แน่นปึกแน่นจริงนะฮะกำเมืองแปลว่าแน่น มากๆนะฮะอ่าหมุนครบครบสี่ตัวไปเลยแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วเช็คดูให้ดีๆนะครับว่าแน่นก็นะโอ้โหแน่นแบบนี้รับรองครับทีวีแบบตกลงชั้นแน่นอนนะครับ ใส่สายฟงสายไฟใส่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อรับสัญญาณภาพมือเรียบร้อยไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่เราจะได้ไม่ต้องได้ยกเข้ายกออกครับใส่ตรงจุดตรงลุ่มนี่นะครับเดี๋ยวเรายกขึ้นปุ๊บเราก็เสียบต่อกับกล่องดิจิตอลปั๊บก็ชัดเจน ด้วยน้ำหนักทีวีที่เบานะฮะไอ้โจ๊กก็ยกคนเดียวเขาใส่ชั้นวางแบบนี้โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องตามกำแพงนะ <laughs> อยากมีขาแขวนเท่ๆแบบนี้สั่งซื้อได้ในตะกร้าของเราเลยครับรับรองว่าเด็ดสุดจ้า